ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมา ทำการนะครับ เล่นเกม dynomite นะครับผม dynomite นะครับไม่ใช่ dynomite นะครับ dynomite นะครับ หรือเกมยิงไข่ไดโนเสาร์นั่นเองครับผม ซึ่ง เวอร์ชั่นใหม่นี้ครับ เป็นภาษาครับผมภาษาอะไรไปฟังกันครับ
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมายิงไข่ไดโนเสาร์กันเด้อครับเด้อ
<laughs> สวัสดีครับมื้อนี้เราสิมายิงไข่ไดโนเสาร์กันนะครับเด้อนะครับผม ไม่รู้ว่าภาษาอะไรนะครับ โอเค เราจะมามันมีให้เลือกอยู่ 4 อย่างนะครับผมก็จะมี Endless Puzzle นะครับผม Storm Puzzle นะครับผม Fossil Challenge นะครับผมแล้วก็ Time Trial นะครับผม เล่นอันนี้ก็แล้วกันครับ มันมีระดับ 3 ระดับครับ Easy Normal แล้วก็ Hard นะครับผมโอเคซึ่ง ระดับเราแล้วครับผมต้อง Easy ครับ โอเคครับ กติกาก็มีอยู่ว่านะครับผมเราจะต้องยิงลูกบอลนะครับลูกบอล หรือไข่ไดโนเสาร์นี่แหละ ให้สีเดียวกันครับแล้วมันก็จะแตกกระจายนะครับผม โดย จะมีนะครับนี่ครับ ตัวส่งไข่ให้เรานะครับผมซึ่งเราจะได้รู้นะครับว่าต่อไปมันจะเป็นสีอะไร ตัวนี้ก็จะเป็น ไม่รู้ครับเป็นนาฬิกาทรายนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น กองเชียร์หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นแรดครับโอเคเริ่ม โอเคครับ นี่ครับ
ตายมึงตาย
ตายมึงตายเหมือนกันโอ้
เอาละมึง
ใครเฮียเบิดเลย
พะนะ
ใครเฮียบัตเลย นะครับ
ตายมึงตาย
ตอนนี้นะครับเราได้ไอเทมนี่ครับเห็นไหมครับ หลอดไฟนะครับเพิ่งจะเล็งให้เรานะครับ
เอาละมึงบัดที่นี่ ตายคักๆมึงตาย
ตายกัก ไม่รู้ว่ามัน
ใครเฮียเบิดเลย
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เชียร์เราหรือเชียร์ใครนะครับผม
ตายมึงตาย
มามึงบัดที่นี่มึง
อ้าวมาครับไอเทมระเบิดครับโอ้โห นี่ครับ ยิงมันเลย
เอาละมึง
เอาละมึง เอาโอ้ยพลาดครับตรงนี้
ตายมึงตาย
นะครับ
เอาละมึง
เอาละมึง
ตายมึงตาย
มันมาแล้วเอามันไปสู้เอามันแม่
นี่ครับแล้วมันจะมีพวกขโมยไข่นี่โดนผมยิงแล้วครับ นี่ เจอ
ใครเฮียเบิดเลย
ถ้าจะชำนาญแบบผมได้ต้องใช้เวลาฝึกฝนครับผม
ตายมึงตาย
ตอนนี้เรามีคูณ 2ครับ
เอาละมึง พะนะ
นี่ พนะ พนะนี่แปลว่าอะไรครับผม โอ้โห
ไข่เหียเบิดเลย
ไข่เหียเบิดเลย
เอาละมึง พะนะ
ตอนแรกนึกว่าภาษาอะไรนะผม มาเล่นครั้งแรกเลย
เอาละมึงบัดที่นี่
เอาละมึงบัดเท
ตายคักๆมึงตายเอาละเว้ยเอาละเว้ย
นี่ ตอนนี้นะครับคะแนนนะครับ 3,000 แล้วนะครับ เราก็มาฝากไว้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยสูสูมันมาลักไข่สูสู
นี่เรามาดูนกครับนกขโมยไข่ครับ ยิงมันครับ เฮ้ยสูมันมาลักไข่สูนะครับ
ตายมึงตาย
จับมัน
ตายมึงตาย
เอาละมึง
ยิงโอ้โห ยิงโอ้โห สุดยอดครับ
ไข่เหียเบิดเลย
ช็อตนี้
เอาละมึง
นี่
ตายมึงตาย
ถ้ามันมาโดนถึงเส้นนี้นะครับก็แปลว่า เราก็จะโดน จะแพ้นะครับผม
ไข่เหียเบิดเลยตายมึงตาย
เอาละมึง
นี่ครับ เป็นคอมโบครับ
พื้นแล้ว
พุ้นแล้ว
เอาละมึงบัดที่นี่
เราฝากไว้ครับแล้วเราก็
ตายมึงตาย
จัดทีเดียว
เอาละมึง
พะนะ
มันมาแล้วเอามันไปสู้เอามันแม่
มาครับมาครับ มานกมาแล้วขโมยไข่แล้วมึงขโมยไข่เหรอ
พื้นแล้ว
เอาละมึงบัดที่นี่
ไข่เหียเบิดเลย
เอาละมึง
ตายมึงตาย
เราแพ้ยากครับมีกองเชียร์ดีครับ
ไข่เหียเบิดเลย
เนี่ย เฮ้ยทำไมรู้สึกมัน
ตายมึงตาย
เลื่อนเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไข่เหียเบิดเลย
เอาละมึง พะนะ
พื้นแล้ว
เอาละมึงบัดที่นี่ตายคักๆมึงตายเอาละเว้ยเอาละเว้ย
โอ้ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย อยากรู้นะครับผมเสียงใคร ได้ยินเสียงนี่เราแบบคิดถึง ญาติที่บ้านนะผม
เฮ้ยเฮ้ยสูสูมันมาลักไข่สูสู
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เราจะแพ้ไม่ได้ครับ
เอาละมึงพะนะ
นี่ครับ ใจเย็นๆครับต้องใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
ตายมึงตาย
โอ้
ไข่
เอาละ
เรา
เหียเบิด
มึง
ก็ผ่านวิกฤตไปได้ครับ
เลย ตายมึงตาย
เมื่อกี้นี่ก็
ตายมึงตาย
เกือบไม่รอดนะครับผม
เอาละมึงบัดที่นี่
ครับมีสีเหลืองมาแล้วครับตอนนี้ สีเพิ่มนะครับ แสดงว่าเราอัพเวลแล้วนะครับตอนนี้ มา เอ้ยพลาด ยิงมันครับ
ตายมึงตาย
ตายมึงตาย
ใครเฮียเบิดเลย
เอาละมึง
มันแช่งใครก็ไม่รู้ครับ
พะนะ
พนะ
มันมาแล้วเอามันไปสู้เอามันแม่
พนะนะครับแปลว่า แปลว่าอะไรล่ะ ใช่ไหมหรือเปล่า
เอาละมึงบัดที่นี่
พนะ
ตายคักๆมึงตาย
ตายคักๆมึงตายนี่ก็แปลว่า
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ตายแน่ๆ
ใครเฮียเบิ
มามึง
ตาย
ดเลย
บัดที่นี่มึง
แน่ๆนะ โอ้เราได้ระเบิดครับ มา
ตาย
ใครเฮียเบิดเลย
ไข่เฮียเบิดเลย
ตายมึงตาย
ไข่เฮียนี่ก็ไข่ตกนะครับไม่ใช่แบบ ไข่มันร่วงลงมานะครับผมไม่ใช่ไข่เฮียนะครับไข่เฮีย นะครับผม อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ เราทำ บัตรประชาชนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โคตรแม่งเอ้ยตายซ้ำ
<laughs> ก็ ตายไปเลยนะครับผมว่าจะอธิบาย คำว่าเฮียนะครับผม ก็ 7,290 คะแนนนะครับผม เราจะสังเกตได้ว่าตอนจบนี่มีอะไรโคตรแมวมึงเอ้ยตายซ้ำนะครับผมก็แปลว่า อะไรนะแม่แม่ของแม่ของแม่ ตายเลยหรือเปล่านะครับผมโอเคครับสำหรับ ไดนาไมต์อ๋อไม่ใช่ dynomite นะครับผมก็ ลองไปเล่นดูครับสนุกครับ คลายเครียดนะครับผม ฝึกสมองด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ